พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ไปที่ at h m q ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที หรือสแกน คิว อาร์ Code พระร่วงหลังรางปืน เป็นพระเครื่องที่มีลักษณะประติมากรรมที่งดงาม สง่าผึ่งผาย สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี นักนิยมพระเครื่องได้ให้ความสนใจในพระร่วงหลังรางปืนนี้ ไม่แพ้พระเครื่องชุดองค์ไตรภาคี เนื่องจากเป็นพระเครื่องที่มีขนาดยาว คือพิมพ์ใหญ่ ขนาดสูงประมาณ แปดถึงเก้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักมาก สตรีที่มีพระเครื่องนี้ ไม่มีใครนิยมคล้องคอ ยกเว้นบรรดาชายหรือพวกนักรบที่ชอบคล้องคอ เพราะความสง่างาม วัสดุที่ใช้สร้าง สร้างจากเนื้อชินตะกั่วดำโบราณจากเมืองสวรรค์โลก เนื้อชิน เป็นเนื้อชินที่ได้รับความนิยมเรียกกันว่า สนิมมันปู ซึ่งจะเกาะอยู่ตามส่วนอื่นๆขององค์พระ พระพุทธลักษณะเป็นพระยืนประทานพรเท่าที่พบมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ก็คือ พิมพ์ใหญ่มีขนาดสูงประมาณ แปดถึงเก้า เซนติเมตร และส่วนกว้างประมาณ สองจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์เล็ก มีขนาดเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่เล็กน้อย มีขนาดอยู่ที่ สี่ถึงสี่จุดห้า เซนติเมตร มีส่วนกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร บริเวณด้านหลังขององค์พระ มีลักษณะเป็นรองจากฐานถึงบริเวณพระอังสะ ขนาดของช่องกว้างประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร จึงนิยมเรียกกันว่าหลังล่างปืน ด้านหน้าขององค์พระจะสวมหมวกออกศึกแบบโบราณที่เรียกกันว่า หมวกชีโบ บางองค์จะมีสนิมแดงที่เรียกกันว่า สนิมมันปูจับอยู่ทั่วไป แต่บางองค์ก็แทบจะไม่เห็นสนิมจับเลยก็มี สถานที่ขุดพบได้บริเวณเจดีย์โบราณ วัดพระปาง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย จำนวนที่ขุดพบครั้งแรกนั้นมีประมาณ สี่ร้อย องค์ สำหรับราคาที่เช่าหาบูชาในขณะนั้นองค์ละ หนึ่งร้อย บาท ก็ยังหาผู้บูชาไม่ค่อยจะได้ แต่สำหรับในปัจจุบันนั้น องค์ที่มีสภาพสมบูรณ์ราคาจะสูงมาก เนื่องจากมีจำนวนน้อย วิธีสังเกตโดยทั่วไป เนื่องจากพระร่วงหลังล่างปืนนี้ สร้างขึ้นจากวัสดุที่เรียกกันว่า เนื้อชินตะกั่วดำโบราณพิเศษ จึงมีสนิมแดงที่เรียกกันว่า สนิมมันปู สนิมนั้นจะก่ออยู่ตามขอบหรือบริเวณที่เป็นสัตว์หรือส่วนที่เป็นฐานนูนอยู่ทั่วไป ลักษณะของสนิมจะจับแน่นในเนื้อองค์พระ แต่ในปัจจุบันนั้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะปรากฏว่ามีผู้ทำเลียนแบบของเก่าโดยใช้เทคโนโลยี เขาช่วยทำการอบสนิมแดง โดยใช้เครื่องมือและสารเคมีเข้าช่วย ทำให้เกิดสนิมแดงได้คล้ายคลึงกับของจริงมาก และมักใช้น้ำมันและผงสีดำทาทับไว้จนทั่วเพื่ออำพราง ด้านพุทธคุณนั้นกล่าวกันว่า พระร่วงหลังล่างปืน มีอานิสงส์สูงส่งทางโชคลาภแคล้วคลาด และยังคงกระพันป้องกันไฟไหม้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ